กระทรวงมหาดไทยกรมการปกครองและกรุงเทพมหานครมีความพร้อมในการให้บริการจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม หกแปด ซึ่งเป็นวันที่กฎหมายสมรสเท่าเทียมจะมีผลบังคับใช้แล้วนะครับ ล่าสุดในวันนี้ สี่ ธันวาคม หกเจ็ด คุณธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกว่านายทะเบียนทั้ง แปดร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอทั่วประเทศและ ห้าสิบ เขตในกรุงเทพมหานครได้รับการอบรมและซักซ้อมการให้บริการอย่างครบถ้วนพร้อมระบบรองรับที่จัดเตรียมเอาไว้เสร็จสมบูรณ์แล้วครับกระทรวงมหาดไทยและกรุงเทพมหานครพร้อมอำนวยความสะดวกในการจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมตามกฎหมายฉบับใหม่ที่กำลังจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ ยี่สิบสอง มกราคม หกแปด นี้ซึ่งเป็นวันแรกของการเปิดให้บริการจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมโดยจะมีการประชาสัมพันธ์อย่างแพร่หลายเพื่อให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูลนะครับคุณธีรรัตน์บอกด้วยว่าการดำเนินการครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญของสังคมไทยในการ